สวัสดีครับ กลับมา สู่กระบวนการประมวลผล ข้อมูล Sentinel 1 นะโดยการใช้ GPT ครั้งหนึ่งนะ คลิปที่แล้วเราถึงตรงนี้ใช่ไหมเราทำเป็น Graph Builder แล้วเราก็เซตค่าพารามิเตอร์แล้วเราก็เซฟออกไปเป็น XML ทีนี้ XML ที่เราเซฟเนี่ยเราไม่ได้เอาไปใช้ใน Batch Processing นะครับอันนี้รันในนี้ก็ได้ Batch Processing เนี่ยนะครับแต่ว่า ถ้ารัน back end เนี่ยมันจะประสิทธิภาพมันจะดีกว่าก็คือ มันจะประหยัดทรัพยากรของกราฟิกนี้แล้วเราก็รัน สามารถควบคุมโดยใช้ batch script ได้นะครับ เรียกใช้ GPT เบื้องหลังได้ก็คือเป็นรันแบบเบื้องหลัง ทีนี้ใครจะไปเขียนโปรแกรม นะครับ เขียนโปรแกรมโดยการดาวน์โหลดข้อมูล โดยใช้ Area 2C แล้วก็ใช้ GPT โดยที่ไม่ต้องเปิดกราฟิกนี่เลย แล้วก็เป็นแอปพลิเคชัน back end ไปนะครับ แล้วก็สามารถดึงข้อมูลที่ประมวลผลแล้วมาใช้ใน front end ได้ อันเนี้ย นะแล้วเราสามารถที่จะเขียน Python เข้าไป ใช้ SnapPy เรียกประมวลผลข้อมูลเหล่านั้น โดยที่ไม่ต้องเปิด Snap เลยก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราเป็น เข้า ขั้น ก้าวเข้าไปเป็น developer นะแต่ที่ผ่านมาผมบอกเป็นเราเป็น analyzer เป็นผู้วิเคราะห์นะครับ นักวิเคราะห์ remote sensing ซึ่งก็ต้อง จำเป็นในเรื่องของหลักการมากๆนะครับ ผมจะเน้นเสมอว่า เวลาเราเรียนเทคนิคอะไรเงี้ยเทคนิค เอามันมีประโยชน์ แต่ถ้ามีประโยชน์มากที่สุดก็คือเราเข้าใจคอนเซ็ปต์ทฤษฎี theory แล้วเราใช้เทคนิคเป็น แล้วเราเอาไปใช้งานจริงได้ อันเนี้ยคือสุดยอดนะครับนั้นเรามาดูกันว่าเราได้ XML ตัวนี้ แล้วเราต้องการที่จะ เข้าใจโครงสร้างของ XML เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ ผมปิดก่อน มันจะเป็น tag format นะครับ XML ปุ๊บ อันนี้เราสร้างในกราฟ เรารู้ของตอนเราดาวน์โหลดแล้วใช่ไหมครับ ของ Copernicus ก็แล้วก็เป็น XML เหมือนกัน Metaphor นี่ก็เป็น XML เหมือนกันตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราทำ Graph Builder พอเรา คลิกเนี่ยมันก็จะมี node อยู่ node ก็คือคำสั่งมี ID ของมัน ID read เนี่ยเราคุ้นๆไหมครับ ID apply orbit file ID thermal noise removal ID calibration ID terrain correction ID subset ID subset 2 ID light 2แล้วก็ ID light โอเค พอเราหุบตรงนี้มันจะมีแค่อันเดียวก็คือกราฟ ID กราฟแสดงว่ามันมี ID ตัวอื่นอีก ใช่ไหมฮะ อันนี้กราฟเป็นอันใหญ่แท็กใหญ่ แล้วก็ขึ้นมาเลื่อน read เราลองเซฟ นี่เดี๋ยวเราลองจัดตรงนี้ดู โอเค เราเปิดใน Graph Builder ใน Snap ของเราใช่ไหมเราก็จะพบว่ามันก็จะมี อันนี้คือที่เราตั้งค่าไว้ แน่นอนละเรามี read read คือตัวนี้ read คือตัวนี้คือ node นี้ เรามี apply orbit คือตัวนี้คือเราเลือก คำสั่งเข้ามา thermal noise เราเข้ามา calibration terrain correction subset subset right right มันก็จะสอดคล้องกับที่เรา ตั้งไว้ใน Graph Builder ทุกประการ สอดคล้องกับ cap ค่าทุกอย่างที่เราตั้งมันก็จะอยู่ในนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะครับ read read ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น path ที่เราเก็บภาพ ทีนี้ ไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ที่ผม ตั้งไว้ทำไว้ในเครื่องก่อนหน้าเนี่ย path มันก็จะไม่ตรงกับไฟล์ที่อัด ในเครื่องที่อัดปัจจุบัน อย่างไรก็ตามนะฮะเรามาเข้าใจตรงนี้ได้ ถ้าเราจะเปลี่ยนเราใช้กราฟ เรามีกราฟอันเดิมที่เราเซตไว้อย่างดีละ มีพารามิเตอร์ที่เราเซตไว้ เราบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยเราชอบเราเจอละว่ามันใช่ มันตรง ผลมันก็ได้ดีตามที่เราต้องการ เราก็เซฟไป แล้วเอาไปใช้เครื่องอื่นไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ปรับแก้แค่ตรงนี้ เวลาเราทำโปรเจกต์กับคนอื่นๆ หรือว่าทำงานเยอะๆเนี่ยนะฮะมันจะต้องมี standard หรือมาตรฐานของงาน ดังนั้นเราก็ต้อง วางมาตรฐานก็เอาตัวเนี้ยให้ทุกคนใช้ หลังจากเรา research มาละ ศึกษามาละ เราก็ให้ชี้ไปที่ เก็บของภาพนะครับ ตรงเนี้ย มันจะอยู่ในพารามิเตอร์นะฮะโอเค node นี้ node read เราหุบมันก่อน เปิดขยาย apply orbit ดูซิ apply orbit apply orbit เนี่ย มันอยู่ในตอนนี้ นี่เราใช้ default ใช่ไหมแล้วแต่เราติ๊กตรงนี้นะ เราเลือกติ๊กตรงนี้ don't fail if new orbit file is not found โอเค apply orbit เนี่ย โอเค ภาพที่เราดาวน์โหลดมา มันจะมี meta file อยู่ meta data นะครับ ที่มากับภาพ นะ .zip เนี่ยนะ โดยในนั้นก็จะมี orbit ที่เขาคำนวณอย่างคร่าวๆ orbit ก็คือแนววงโคจรของดาวเทียม ที่ คำนวณมาในตอนต้นของในตอน send ตอนรับสัญญาณ นะฮะ ซึ่งเป็นคร่าวๆ จากนั้น 2 อาทิตย์ก็จะคำนวณวงโคจรใหม่ เป็น new orbit ซึ่งมีความถูกต้องมากกว่า new orbit เนี่ย มันจะทำให้ ภาพเนี่ยมีค่าพิกัดที่ถูกต้อง มากขึ้น ฉะนั้นเราจะต้อง ทำการปรับแก้ apply orbit file ก็คือให้มันไปดาวน์โหลด auto download ตรงนี้นะครับ Sentinel Precise โดยใช้ตัวนี้ นะฮะมันก็จะดาวน์โหลดจากเซิร์ฟเวอร์ของ Sentinel ที่ให้ บริการนะครับของตัวนี้เพื่อที่จะปรับแก้แนววงโคจร เราใช้ polynomial กำลัง 3 ตรงนี้ Continue fail เราเลือก true ใช่ไหมครับ เราเลือก true หมายความว่าอะไร ถ้าเราไม่เลือกตรงนี้มันจะเป็น false นะฮะมันเป็น logical นะตรงนี้นะ true กับ false โอเค เราเลือกไม่ให้มัน fail ก็คือไม่ให้มันล้มเลิกการทำงาน เมื่อมันไม่เจอ orbit ใหม่ ก็คือให้ใช้ orbit เดิมนั่นแหละ แต่เนี้ยมันจะเจอ orbit ใหม่ของมันแหละ ทีนี้ thermal noise นะ thermal noise เราก็ไปดูแท็บดิมันเป็นยังไง เราเอาค่าตั้งต้นนะครับ remove thermal noise ถ้าเราติ๊กอย่างนี้บอกว่า remove thermal noise มันก็จะเป็น true แต่ถ้าเราเอาออกมันก็จะเป็น false อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอะไรอย่างเงี้ย มาดูของ subset หน่อย subset มันมี 2 อันเราเลือก subset ใช่ไหมครับ subset ตัวนี้ band ที่ใช้อันเนี้ย subset ตัวแรกเราใช้ sigma naught vh หลังจาก calibrate มาแล้ว นะ calibrate แล้วตัวนี้เป็น polygon georeference เป็น WKT นะ format ซึ่งจะมีค่า latitude longitude เป็นคู่ของมันอยู่ ไอตัวแรกคือ longitude อันนี้คือ latitude ก็จะเป็นจุด polygon สร้างมาจากจุดนะไม่เข้าใจลองไปดูใน PyQGIS ที่ผมสอน อันนั้นนะถ้าเรามีจุดเราก็สามารถสร้างรูปปิดได้ มันจะเรียกเป็น multi polygon หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมบอกว่าถ้ามันเป็น GIS อะหลักการเบื้องต้น ข้อมูลเบื้องต้นก็คือ point line polygon แค่นั้นเราจะไปขยายต่อในส่วนอื่นก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คือส่วนของ polygon ที่มันสร้างมาโดยใช้ WKT ถ้าเรา digitize มี shape file อยู่ข้างนอกแล้ว เราต้องการจะตัด shape file รูปร่างที่มันซับซ้อนกว่านี้ เราสามารถ export มาเป็น WKT แล้ว copy เข้ามา เป็น format นี้นะครับ จัด format อย่างเงี้ย เป็น WKT อย่างเงี้ย แล้วเอามา วางในช่อง ของค่าพิกัดตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะได้ตัดภาพได้ตามที่เราต้องการ sub sampling 1 1 อันนี้เป็นค่าที่เซตนะครับ เซต ในแท็บตรงนี้อยู่แล้วนะครับ WKT 2 เราเห็นไหมฮะ sigma naught vv อันเนี้ย นะครับ ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ โอเค แล้วก็เราก็ write ไป write ไป write ไปที่ไหนนะครับ ไปเก็บไว้ที่ไหน โดยนามสกุลอะไร โอเค แน่นอนละเราใช้ตัวนี้ beam dymap ก็คือเราเซตไว้ตรงนั้นละเป็นค่า default นะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้คือ format ของ XML ต้นฉบับ แต่ทีเนี้ย มันมีปัญหาว่าอันนี้มันอ่านได้ไฟล์เดียวใช่ไหมครับ แต่เรามีทั้ง 22 ไฟล์เราจะทำยังไง ตั้ง 22 ไฟล์ ทีนี้ในเชิงของ การ อ้างอิงนะครับ XML ตัวแปรในเนี้ย เราต้องการจะอ้างอิงเนี่ยเราต้องใช้ syntax ของมันก็คือดอลลาร์แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปร แล้วเราก็ไปเรียกใช้ ตัวเนี้ย เรียกใช้ไอ้ตัวแปรที่เราตั้งเนี่ยจากข้างนอก โอเค อันนี้ยังไม่เข้าใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราผมมาอีกอันนึง ตรงนี้ อันนี้เป็นไฟล์เดิม ไฟล์จาก org แต่ว่า ดัดแปลงละ ดัดแปลงตรงนี้ ดอลลาร์ แล้วก็ input 1 เห็นไหมฮะ จากแท็บก่อนหน้านี้มันคือที่อยู่ของไฟล์ .zip อันนี้ไฟล์เดียวแต่ว่าผมแปลงอย่างนี้ปุ๊บผมสามารถ input ได้เยอะเลย หลายภาพเป็นร้อยภาพก็ได้ ให้มัน process เป็นร้อย เป็นร้อยเป็นพันภาพอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ถ้า เครื่องคอมพิวเตอร์เราสมรรถภาพมันดีแล้วก็เสถียร โอเค apply ตรงนี้ read ใช่ไหมครับ apply orbit ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ thermal noise ไม่มีอะไรเปลี่ยน calibration ไม่มีอะไรเปลี่ยน terrain ไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่มันมาแยกกันตรง subset subset ก็ยังไม่เปลี่ยน โอเค subset ยังไม่เปลี่ยน subset ยังไม่เปลี่ยน ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน มันมาแยกกันตรง write เนี่ยนะครับ โอเค subset write 2กับ subset 2ใช่ไหมเราต้องการจะ write ข้อมูล นะครับ subset 2เนี่ยก็คือจะ write ตัวเนี้ยที่เราตัดภาพเนี่ย subset เนี่ยออกไปเป็น output 2เราก็ใส่ตัวแปรตรงนี้นะเปลี่ยนตรงนี้ โอเค write อีกอันหนึ่ง write ที่1เนี่ยเราก็ output 1ตรงนี้เห็นไหมฮะเป็นตัวแปร ทีนี้เราสามารถที่จะ ทำให้ไฟล์เนี่ยเป็น dynamic ได้ละ ครับเป็น dynamic จากตรงเนี้ย เราจะต้องมีการเรียกใช้ มีการเรียกใช้ การเรียกใช้ตัวนั้นนะครับ เราจะเรียกใช้จาก การสร้าง bat file ขึ้นมาใน command ในตัวนี้นะครับ ใน command prompt เนี่ยนะครับ เราเรียก bat file ขึ้นมานะครับ โอเค bat file ตัวนั้น ขอดูก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน อันนี้มันเป็นวิดีโอ โอ้โอ้โอ้ขอดูตรง bat file ผมดูในโฟลเนี่ย bat file ซึ่งเราสร้างใน Windows นะครับ ใน Windows bat Windows GPT ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ bat file ที่เราสร้างไว้ โอเค เดี๋ยวเราขอคลิกเปิดดูหน่อย คลิกขวาแล้วก็เปิดดูตรงนี้ นี่คือ bat file ที่สร้างไว้ เปิดมาแล้วมันจะอลังการมาก นะ อลังการหมายความว่า เราอาจจะไม่เข้าใจมัน แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจหมดนะครับ แต่ถ้าเข้าใจหมดได้ก็ดี เดี๋ยวผมจะมาต่อคลิปหน้าว่าจะทำความเข้าใจพวกนี้ได้อย่างไร นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปเรียกใช้ เดี๋ยว เกริ่นนิดนึง ก็คือจากตรงนี้ มันจะมี syntax ตัวล่างนะครับ ให้เราเรียกใช้ GPT อยู่ call GPT นะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ จำได้ไหมครับ p output 1 p output 2 ก็คือ output ที่เราต้องการ p input ที่เราต้องการใส่ และตรงนี้จะเป็น loop มันจะมี loop ของมัน อันนี้ผมประดิษฐ์โค้ดนี้ขึ้นมาเอง โดยเลียนแบบ adapt จาก Loose Training Webinar นาทีที่ 38 หมายความว่ายังไง กลับไปดูตรงนี้ ถ้าไปที่นาทีที่ 38 ทำไมผมบอกว่าผมประดิษฐ์ขึ้นมาเอง แล้วก็ ประดิษฐ์โดยการ adapt นะครับ ไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ นาทีที่ 38 ราวๆเนี่ยของเขาเนี่ย นี่ 37 อยู่นะ ราวๆนี่แหละ ถ้าเปิดมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นเขาใช้ batch script ในระบบปฏิบัติการ Unix แต่อันนี้เขาใช้อะไรเขาใช้ Linux นะครับ นะ Ubuntu เขาใช้ Ubuntu ของเขาเนี่ยนะ อันเนี้ยเห็นไหมฮะ เขาจะ define ตรงนี้ อันนี้มันจะง่ายมากเวลาเขียนเนี่ย เขียนผมเข้าใจอันนี้มากกว่า เพราะว่าผมคุ้นเคยกับพวกนี้ นะ จะ extract ก็คือ set folder จากนั้นก็ define variable กำหนดค่าตัวแปร แล้วจากนั้นก็มา process เลย โดยเรียกใช้ GPT ข้างบนนี้จะเป็นการตัด ชื่อไฟล์ที่เขาต้องการ เพราะเขาต้องการชื่อไฟล์ในการวิเคราะห์แบบหลายห้วงเวลานะครับนั่นก็คือชื่อไฟล์เดือนกุมภาวันที่อะไรเดือนกุมภาวันที่1กุมภาวันที่15อะไรเงี้ยนะฮะชื่อไฟล์ตามนั้นที่เขาต้องการ ทีนี้มันเป็นระบบ batch script ของ Ubuntu ของ Linux เนี่ย มันไม่เหมือนกับ Windows เพราะฉะนั้นเราต้องมาประดิษฐ์ดัดแปลงของเราเองดังนั้นเราก็ต้องไปทำความเข้าใจว่า batch ใน Windows มันเขียนยังไง นะซึ่งผมไม่ถนัดเรื่องตัวนี้นะครับ แต่ผมก็พอเขียนได้ ว่าโอเคเดี๋ยวเรามาอธิบายใน คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ